มาจ้ะ อันนี้เราจะลองทำขนมจีนสูตรพี่หนูดิวนะคะ พี่หนูดิว เดี๋ยวใส่ความนัว จะปึ้งไหม อันนี้เราใส่ทีละน้อยนะ เพราะว่ากลัวเค็ม ดูว่าอร่อยไหม นัวนะ แต่ว่าต้องใส่น้ำ อันนี้เป็นเลือดไก่นะคะ แล้วแต่ชอบเนาะ อันนี้ชอบแบบอยากกินใส่เลือดไก่ เออ นัว อร่อยดี ฉันชอบผักอันนี้นะ ใบแมงลัก ใครชอบก็กิน เบิ่งดูบาดนี้ สิเลิศอยู่บ่บาดนี้ ใส่น้ำจักหน่อยก็เลิศอยู่ ใส่น้ำจักหน่อยอะพอดีเลย ถ้าบ่ใส่น้ำเลยอะ มันจะแบบนัวเลิกโพด เดี๋ยวซิมเบิ่งบาดนี้ แนะนำให้ใส่น้ำอีก <laughs> นี่เอาเป็นน้ำเลือดไก่นะจ๊ะ น้ำจักอยู่ไส อยู่ในเฮือน บ่ได้ลุก ก็เลยเอาอันนี้ก่อน ก็เลิศอยู่ อร่อยนะ แต่ว่าต้องใส่น้ำตาลจักหน่อย ต้องน้ำตาลหน่อย ต้องน้ำตาลจักหน่อยนะ ผงชูรสนะใส่ไปแล้วเด้อ เอาน้ำตาลมัน อุ้ย ลมแฮงแท้เนี่ย ประตูเฮือนบ่ได้ เลิศอยู่ ฝากเอาน้ำมาให้หน่อยดิ ถ่ายคลิปอยู่อะ เลือดไก่ก็คือเลือดแฮง เลิศอยู่ เลิศอยู่ แซ่บเลยแหละ เย็นอยู่ คันไผบ่มักเค็มหลาย แนะนำให้ใส่น้ำ ใส่น้ำจักหน่อย สิพอดีเลย คันเทน้ำปลาแดกใส่เลยนะ เค็ม เค็มโพด แต่แซ่บ นี่ฉันมักผักอันนี้แฮง คักคัก กินก่อน